สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหญิงและอะโวคาโดจากแบรนด์ซิก้าค่ะ เปิดกล่องมาเจออะโวคาโดเยอะๆน่ากินมากเลยค่ะ วันนี้หญิงจะนำอะโวคาโดมาทำเมนูไทยๆที่หญิงถนัดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
แบบ
หญิงขอไปหาวัตถุดิบจากในตู้เย็นก่อนนะคะ หญิงได้กุ้งสดมาค่ะ หญิงก็จัดการปอกเปลือกกุ้งผ่าหลังและดึงขี้กุ้งออกค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ล้าง วันนี้
หญิงจะทำเมนูแกงกะทิอะโวคาโดกุ้งสดค่ะ หญิงก็จะเลือกอะโวคาโดที่ยังไม่นิ่มมากนะคะ
ลูก
ใช้ทำเมนูนี้ค่ะ จะได้ไม่เละนะคะ หญิงก็จะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆควักเนื้อออกมาค่ะ
และหญิง
ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะชีฟ้าแดงหั่นเตรียมรอไว้เลยค่ะปักโหระพาไว้นะคะ
พริก หญิง
พอเก็บกินได้แล้วค่ะ
นำมาล้าง
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และเด็ดเตรียมรอไว้เลยค่ะ จัดเตรียมผักของเราเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มแกงกันเลยค่ะกระทะเปิดไฟเบาๆนะคะ
ตั้ง
หญิงใส่กะทิลงไปค่ะที่หญิงใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
กะทิ
เลยค่อนข้างจะเป็นก้อนนิดนึงค่ะ รอให้กะทิเดือดแตกมันสักครู่ หญิงใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ
หญิง และหญิง
ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ หญิงจะปรุงรสเลยนะคะ หญิงใส่น้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลาลงไปค่ะ รอให้ส่วนผสมเดือดเข้ากันดี หญิงชิมรสดูค่ะ เมื่อได้รสชาติที่อร่อยแล้ว หญิงใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ หญิงขอไปหาใบมะกรูดมาใส่เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยค่ะ ล้างทำความสะอาดใบมะกรูดและเด็ดเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เมื่อกุ้งเริ่มสุก หญิงก็จะใส่อะโวคาโดนางเอกของเราวันนี้ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ และไม่ต้องคนค่ะ ค่อยๆตะล่อมเอาแบบนี้นะคะ ใส่อะโวคาโดลงไปนะคะ หญิงใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าอร่อยแล้วตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงใบโหระพาลงไปได้เลยค่ะ
และ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงกะทิอะโวคาโดกุ้งสดของหญิงในวันนี้ค่ะ เตรียมไปตักใส่จานแล้วไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ สีสันหน้าตาและกลิ่นนี่คือแบบว่าน่ากินมากๆเลยค่ะ หญิงขอตกแต่งด้วยโหระพาสดๆอีกนิดหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แกงอะโวคาโดของหญิงน่ากินไหมคะ เดี๋ยวหญิงจะไปชิมเมนูนี้ให้ดูค่ะ หญิงต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวหญิงเองหญิงก็ยังไม่เคยกินแกงอะโวคาโดมาก่อนเลยค่ะบ้านมีอะโวคาโดของแบรนด์ซิก้าอยู่นะคะ
ที่
ก็จัดเมนูเลยค่ะพูดถึงรสชาติเลยค่ะจะบอกว่าอะโวคาโดเอามาแกงกะทิกุ้งสดเขาเข้ากันมากเลยค่ะ
ลืม ค่ะ คือ อารมณ์
เหมือนกินฟักทอง เหมือนฟัก เหมือนมะพร้าวกะทิ หญิงก็บอกไม่ถูกอะค่ะ แต่เขายังมีความเป็นอะโวคาโดอยู่ค่ะ ความจริงหญิงอยากเอาอะโวคาโดมาลองแกงตั้งหลายครั้งแล้วนะคะนี้มีโอกาสได้แกงอะโวคาโดนี้เข้ากันสุดๆเลยค่ะ
วันนี้ เมนู
หญิงทิ้งพิกัดของแบรนด์ซิก้าไว้ให้นิดนึงค่ะซื้ออะโวคาโดอร่อยๆจากแบรนด์ซิก้าได้ที่ฟู้ดแลนด์แวลู
ค่ะ พิกัด แม็ก
ท็อป และตลาดขายผลไม้ทั่วไปค่ะวันนี้หญิงขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ
สำหรับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ